รู้ไว้ว่าเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาเรียนตกดินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก่อนเกลืออดพอ ก็ยอมเพียง ใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้ยินที่ทั่วกินเหล้านังเงาหน้าเศร้าๆคือด้านสดๆที่แค่สายตาคนที่พ้นเคยบางเยยโอ้เอ๋ยแรงใจให้อยู่พอมีให้รับรู้ว่าอยู่นี่วันนี้จนพอพี่เคียงไล่ขอหนุนยามเสียงหวังเสียงเสียสิเดมือดึงอาย ปัญหามากมายฉันสู้เราทนเขาบนช่างเขาไม่แก้มือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนลำแค่ใจ พอพี่ใกล้แรงใจยิ่งใหญ่พอพี่ใกล้แรงใจยิ่งใหญ่แต่ใจพอไม่ยอมแพ้ต่อมันทาที่นั่นขาดที่ละพี่ยิ่งนั่นคือแรงใจไม่ใช่ผมไม่มา เออเออเออ คนหลังยังคอยค่ะ มาย้อนฟอนซอยกันค่ะพี่น้อง ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังยังคอยตะวันลอยจะลาเขาพระสุเม นกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเด่นสีครามตาลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ หรือไปลงไหลพบสาวใหม่หนึ่งในสยามบุญน้อยพอคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตั้งมาสิกินหัวใจนี่น้อยคิดถึงคนเป็นว่าอยากเห็นจะไปหาก็อายหลายวันแล้วยังไม่ไกลไม่สลายคนรักยังคอย พอสมอยลบปากพอดีเปียกใส่ปากผิวมีเสียววันคงเมื่อนังพวนเนี่ยจะเดือจากยามไม่นานหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราต้องดูทุกด้านความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปถึงไกลตัวน้องสักหน่อยคิดมากนะคนลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนรอเนี่ยที่ที่ชมมองมองต้องต้องเคยยามเสมอเห็นไหมพวกเธอได้เห็น เจ้า ลืมหน้าลืมหน้าค่ะไปกันต่อกันละกันค่ะในช่วงนี้ นั่งเคียงผู้สาวใต้ไฟจะเงาดื่มเหล้า เฟ่กินของแพงลืมแกงเขียนน้อยลืมอมบักหอยจากคนคอยที่นอนเทียงนาได้นั่งห้องเอแล้วลืมกันเทมองที่เคยเที่ยวลืมปั้นคนเดียวลืมผู้เกี่ยวเมื่อไปไกลตาลืมความเคยเว้าบอกจำจำลืมการสัญญา ลืมสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกาย ไปได้ดีไม่มีห่วงลางลืมหน้าลืมนางได้แล้วจริงๆหรือ ได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอรอบกายเกิดมงจดหมายเขียนไปก็มีที่เล อะไรอาวรณ์น้องนางอมรกับก่อนที่ไทยให้ใจว่าได้
โอ้ขอเว้าแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เงิดหลาย บัดใดแท้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง น้อง เก่งตั้งแต่ร้องเพลงเก่งรำเก่งตั้งแต่ บ่ทันได้มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพู้นเดะ อันนี้นี่ตั้งแต่ ตอนร้องรถแห่ กับ ตอนร้องรถแห่อยู่แถวศรีเกษพู้นเดะนี่ เห็นบ่นี่ ไก่สยามเอนเตอร์เทนเมนต์อิหยังนี่ล่ะ นี่แหละเห็นบ่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นี่ครับแต่ตอนคลิปนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้บ่ทันได้มาขึ้นอยู่ ยังไม่มาขึ้นวงสาวน้อยนะ น้องก็ร้องดีนะครับ ร้องดีร้องเก่งเสียงก็ดีด้วย ตอนต้นคลิปผมก็ให้ดูไปแล้ว น้องร้อง เวทีไอ้ หกเพลงรวดนะครับเนี่ย หกเพลงรวดในไก่เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย วงดนตรีขนาดเล็ก ผมฟังแล้วเสียงคล้ายๆกับเสียงปัจจุบันนี้แหละเสียงแต่ก่อน แต่ว่าเสียงช่วงที่ยัง ช่วงนั้นคงจะอายุ คงจะอายุยังไม่ถึงสิบ สิบห้าปีคิดว่าช่วงอายุสิบห้าปี สิบสี่ สิบห้าปีนี่แหละ ที่ อุ๋งอิ๋งร้องในวงดนตรีของไก่เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยแล้วก็ รถแห่คันไหนจ้างอีหล่าก็ไป รถแห่คันไหนจ้างอีหล่าก็ไปร้องนำ ผมผมก็เห็นคลิปขอบคุณ ไก่เอนเตอร์เทนเมนต์ เด้งขึ้นมาพอดีก็เลยบันทึกคลิปไปขอขอโทษหลายๆเด้อขอบคุณเด้อ ขอโทษหลายๆที่เอาคลิปมาลง เห็นเป็นของ อีหล่าร้องก็เลยเอาดึงมาลง มารีแอคชั่นใน อีหล่าร้องดีอีหลี บัดได้แท้ มันก็เป็นตาเงิด ร้องเก่งมาแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเสียงก็ดีเด้ตะกี้ เพราะว่าเสียงเด็กน้อยสิบสี่ สิบห้าปีเนาะ สิบสี่ สิบห้านี่ห้าปีผ่านมานะเนี่ย ห้าหรือหกปีผ่านมานะเนี่ย เงิด แล้วก็ร้องเก่งพร้อม เฮาขอบคุณหลายๆเด้อฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อคันมีคลิปใหม่ๆหรือว่า นั่นก็ สินำมาให้เบิ่งอันใดมันดี ก็สินำมาให้ เอฟ ซี เบิ่งฝากกดติดตามให้ช่อง ให้ได้เป็นช่องให้ได้เป็น YouTube นำเขาแหน่เด้อครับเด้อขอบคุณครับ
เอาย้อนๆฟ้อนซอยกันเถอะพี่น้อง ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างวันหลังยังคอยตะวันลอยจะลาเขาพระสุเม นกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็น
เสียงดีครับ
มองเห็นเช่นสีครามตาลอยคอยเพียอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ หรือไปลงไหลพบสาวใหม่หนึ่งในสยามหุ่นน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอง ตาว่าควานจากกะสีลอยลอยคอยความกันดีที่นี้จากน้องสิวันพอปะนอเสียงก็นอก็ไม่สิกันตกใจบางวันเลยฉันว่าเออ
ขอโทษนะครับเด้อลิขสิทธิ์ก็เลย ให้เมืองส่ำนี้ล่ะ